สี่อาห้าหก
เสียงก็ดังไอ้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย บอทอะ
บอทครับพี่ มีอะไรมั่ง เฮ้ย อาร์ พี จี ยิงเรา
เฮ้ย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 
เบสตัวไหนยิงพี่กูวะ
แถวลานฮอปะ
ใช่แล้วมันหายไปเลย
เฮ้ยเฮ้ยอยู่บนเขาอยู่บนเขาทีมทีมทีม
เออหนึ่งอย่างนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะกดคอปเตอร์นะ
ครับพี่
ไปล่อให้มันยิงคอปเตอร์
มันหนีมันหนีมันหนีเออพี่ ป่าสโมกด้วยหนี
โดดลงล่าง
ไปด้วยเหมียวมาเหรอฮะยิงไม่เป็นอย่ายิงไอ้หนู
อยู่ล่างอยู่ล่าง ข้างใน
อุ้ย มันก็โหดอยู่พี่ เข้าคุกเลยกู โอเคได้โดนกับบอสเดี๋ยวไปเดี๋ยวไป เห็นแล้วมันมันอยู่ตรงนี้พี่
จะเบิกคอ
อืม ระเบิดใครอ่ะ
ไหนผมโยนไป
อ๋อไปพี่ไป โอ้ย
ซื้อเปล่าเดี๋ยวผมทิ้งตังค์อ้าวมีพันเดียว
พันใช่
เอาไปก่อน
ไม่อะไรหนูมีของละ เอาจากมันเนี่ยแหละ อุ้ยมีมะม่วงเลยเหรออุ้ยสวยมีโหลดมันด้วยสวย โอ้โหแม่งคนมันชอบติดเลนดอทกันวะพี่โอ้ย ส่วนพี่ดินทั้งนั้นเลย
<laughs>
นี่ไงโดดชาแล้วทิ้งฮอ
บนเสามีป่ะรถมาข้างหลังวะ
ครับ แป๊บนึงดูปั๊มก็
อุ้ยไอ้เหี้ยมาจากไหนอะ ข้างหลังยิงอัด
โอ้ มันได้ยินเสียงปืนเรา ดูรอปั๊มหมอฮะ โอ้แม่นสัตว์โอ้หมอหมดนี่วะ
อุ้ย ยิงอีก มันยิงอีกต้องสโมกอะ
ไม่มีสโมกแต่ชุบได้ แม่งยิงไม่ไม่พักเลยนี้
สวยสวย ลงมาลงมาสโมกสโมกมี วางไว้แล้ว
<laughs> มีลูกซองขอ แล้วก็เปลี่ยนสูตรแต่งด้วยนี่แต่งอะไรโอ้โห red dot เหมือนกันเอาสูตรเอาเอาเอาอันเดิมอะ <laughs>
<laughs>
สูตรโบเคนไม่มีเลยเหรอวะ ไหนใครดูโบเคน เออ เออต้องสูตรนี้ดิไป
มีแม็กทองเนี่ย
ครับพี่ เฮ้ยพี่เฝ้าศพเฝ้าศพมันมันมันโดดที่เดิมพี่เฝ้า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  นี่นี่นี่ <laughs> ไอ้หนูไอ้หนู <laughs> เต็มเบอร์เครื่องเลยพี่
มานะ
อ่าเกิดใหม่นู่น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 
นู่นนะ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 
บืนบืน อุ้ยมีเสียงยิงด้วย เข้าวงลึกๆไปเลยพี่ ปล่อยไอ้ตีนี้ไปเดี๋ยวมันเข้า
นี่เนี่ยเนี่ยเนี่ยเอาดิเอาดิ
เอาเอาเลยไหมมา เอาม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 า
อยู่ไหนล่ะสโนว์บอร์ดอะ
เออมันมันเข้าบ้านไปแล้วพี่ <laughs> เราก็เข้าวงไปเลย
อยู่ในบ้านละ
เออมันอยู่ในบ้านแต่เราเข้าวงเลยวงมันลึกพี่ ไอ้สไนมันยิงอยู่ขวาด้วยขวานี่เยอะเลยโอเค
ข้างหน้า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 หน้าหน้า
โดน
มีสโนว์ป่ะอัด
เฮ้ยบนมา บนที่เดิมพี่ ตรงขอนไม้สองตัว
ครับ ไอ้เชียโล่
แตกหมดแตกหมด
สวย
รอดว่ะรอดเยอะ <laughs> รอดเฉยรอดเฉย
<laughs> โดนโล่เต็มหน้า
<laughs> ข้างหน้าเนี่ยมี มีปะ นี่นี่นี่เจอแล้วเจอแล้วอยู่ตรงนี้มันกำลังเข้าเข้าวงมาเล่นสไนไอ้พวกเนี้ย ตรงไปเจอเลยสองตัว
ขึ้นมาแล้ว
โอเคโอเค
สวย
มีปะ มีอีกสโนว์บอร์ข้างล่าง
มีตัวหนึ่งมีตัวหนึ่งข้างล่าง
เอ้ยบนหลังคามี เดี๋ยวเตะเข้าวงได้แล้วพี่ ไป เข้าวงซ้ายเลย ฝั่งซ้ายมันน่าจะมีเหมือนกันมั้งซ้ายวงอ่ะ เนี่ยเอา แถวๆเนี้ยมันมีว่ามีมีสโนว์บอร์ดซ้ายเข้าวงเหมือนกัน อ่าอยู่หินนี้ตัวหนึ่ง
ครับ
ดูดูรอบๆกัน
หินหินขยับเข้าป้อม
โอเค ระเบิด ระเบิดปลาจะแถวไหนไม่รู้แถวข้างหลัง ปล่อยไป มาแล้วข้างหน้าดันมา
เคลียร์ป้อมไหมเคลียร์ป้อมไหม
ตรงนี้ดันมาป้อมป้อมอยู่ตรงไหนพี่
อยู่ในเนี่ยหอคอยเนี่ย
อ๋อโอเคแต่ตัวเนี้ยมันดันมาแล้วข้างล่างข้างข้าง
อ๋อหรือว่าวิ่งลงหลัง มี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 ตีนมีตีนมีตีน
ใช่ใช่ข้างข้างล่างหอคอยเรามีมีตัว อยู่กล่องฟ้า เกาะแตก ตาย
สวย เฮ้ยข้างหลังข้างหลังไอ้ข้างบนหอคอยบนหอคอยระวังฝั่งนู้น
สไน อ๋อเห็นแล้ว ยิงไม่ทัน ขีดตรงนี้ก็เล่นได้พี่ หน้าป้อมเลย ทีเนี่ยมึงอยู่ไหน
ระวังซ้ายด้วย
ครับ ระวังซ้าย
วงหามัน
เออว่ะ วงอยู่ในป้อม
นั่นน่ะโผล่ละ
ตั้มเยี่ยไม่โดน เปิดมาป่าด้วยเฮ้ย
ป่าเสวอีโดนแก๊สโดนแก๊สโดนแก๊ส
โดนแตกแตก <laughs> สวยสวยพี่
<laughs> เฮ้ยเห็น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 
โอเค ได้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 
วับ
วงมันกัด ผมเห็นอีกตัวหนึ่งแล้วอยู่หลังหินนี้อีกตัวหนึ่ง อยู่เป็นคู่เลยเอาเอามายิงกันนี่หว่า
เออยังไม่เคยตีเลยไม่ใช่
โอเคสวยสวยพี่
เกาะแตก
โอเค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 หมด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  สโนว์บอร์ดบั๊กเหมือนเดิมยิงไม่โดนเมื่อไหร่จะแก้ฮัลโหล
หนึ่งตัว
เกือบเกือบกินไก่หลายเรื่องแล้วพี่เกือบเกือบเกือบ
โอ้ย
อุ้ยเข้าหัวเลยเหรอ อุ้ย
ไปเลย
สวยพี่ โอ้ใช้ตัวบอดยิงแม่นจริง
<laughs> ดูดเข้าหัว
ดูเข้าหัว มีตัว พิเศษตรงหนูด้วย นี่นี่นี่ เก็บหนักเก็บหนัก
รถ มาจอดเก็บโหลด
The airdrop is coming.
กระสุนเฉียวหัวด้วยนะ
อุ้ยเฉียว
บนเนินว่ะ อืม
โดนหนักอยู่
หลังเข้าหลังเข้า
ครับหลังเข้า
บอดบอด
เอ้ยจ้าเอ๋มันนอนอยู่อะ นอน ตัวหนึ่ง สองตัว อ้าวมันยิงกัน ดูว่าเพื่อนมัน
The airdrop is coming. Engaging enemies.
เฮ้ย ผิวจัด
<laughs> ดูหลังดีๆพี่
มันเสียไร
<laughs> อุ้ย
มีตีนมีตีน เจ็บ
หมด
เสียงบนนู่นนะ
อืม ดูดูให้มีวะ
โยนหิโยนระเบิดมาจากแถวๆเนี้ย
เฮ้ยบนบนมีบนมี มันเพิ่งโดดลงไปพี่ <laughs> เพิ่งโดดลงไปพื้นละ
Never mind.
เฮียโดนล้อมวะเอาเอาเอาไงดี
ไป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 เอารถออก
วงก็บีบ ไป
เอารถออกเอารถออกเฮ้ยมีมีมามีมา
เฮ้ยขวามา โอเค
ตั้งป้อมแม่งไป
ไป <laughs> วู้ ตอดไกลได้เลย อุ้ยไอ้บ้อง
อืม
มันยิงตรงไหนไม่รู้ เอาเขายิงกัน กูยิงนะ
เดี๋ยว
เอ้า
ไป เฮ้ยลูกซอง
อืม มีสองมั้งเหลือตัวนู้นกับเพื่อนมัน
โดนโดน
สวยพี่
มันโดดถอยออกไป
ดู ดูดูหลังอยู่ หลังมา <laughs> สโนว์บอร์ดมาเลย มาแล้ว
กระแทก โอ้ลอยไกล
โอเคมาไป
มันโดนใครยิงโดนบ้องยิงตาย
<laughs> ตะบ้องมันอยู่แถวไหนวะ
ล่างเนินหน้าเราก็
เออสเกลด้วย
นั่นไงสเกลเอง เงาะมันยิงฝั่งนู้นเยอะไปไหมไปไหม
ไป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 ดูดิไปดูดิ <laughs> เฮ้ย
สวยสวย
มีอีก เออพี่ปั๊มกอกก่อน จนหนูค่อยเข้า
มาแล้วมาแล้ว
ไป
ได้แล้ว
อยู่ล่างเนินเนี่ย เกาะแตก
The airdrop is coming.
เฮ้ย
อุ้ยไม่น็อกขาดนัดเดียวหนูขอเก็บกระสุนหน่อยจะจะหมดอ้าวมาโดนตีนั้นยิง <laughs> เรียบร้อย
เอา
อุ้ยสไนยิงพี่บนเขา แถวโซนเนี้ยยิงหนู ไม่รู้อยู่ตรงไหนนะ สายตาสั้น
ระวังไอ้ตัวหลังด้วยนะ
โอเค หนูดูตัวหลังฮะ ตัวหลังได้หนึ่งหนึ่งเจ็ดคมอยู่ หนูรอซับ
ยิงแล้วมันโยกเลย
อุ้ยระเบิดระเบิดหลังมา อยู่ตรงหนึ่งเขา
หลังหลังหลังหินหลังหิน เกาะแตก
สวย พี่น็อก
อุ้ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เดี๋ยวหนูสมองให้หนูปั๊บกลับแป๊บนึง
ผมดึงเองผมดึงเองอัดดันไว้อัดดูไว้อัดดูไว้
โอเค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 
มาแล้วมาแล้ว
น็อกหนึ่ง แตกหมดแตกหมดแตกหมด
สวยสวยสวย
สวยสวยสวย เหลือสไน แล้วก็ตีล่างอ๋อเขาเข้าตรงนี้คาสโมกอีก
หลังคาหลังคา
หลังคาโอเค โอ้สองตัวเลย ยิงไม่โดน สวยพี่
น็อกหนึ่ง เพราะมันมีตี้ยัดมัน
อืม
มีตี้ยัดมัน
โอเคพี่สวย
มันปีนขึ้นไป ปีนขึ้นไปยิงเลย สวย โอเคว่ะ
อยู่ด้านบนอ่ะสองตัวเลย
โดดลงมาตัวนึง ระวังนะระวังนะมันวิ่งอยู่ข้างหน้า
ไป อ๋ออยู่นี่
นี่ดักตรงรถถังก็มีนะ
โอเค ว้า
อ้าวตัวเดียวกันนี่หว่า อ้าว
<laughs> เรียบร้อย
เฮ้ยใครลงอ่ะ
ไป โอ้ยค้าง จะไล่ก็ค้าง ไอ้คนด้วยพี่ ปลา <laughs> ปลาหมึกแดง เฮ้ย มาจริง <laughs> คนโดนอยู่บ้านหลังนี้
รถมา
น็อก
เหลือตัวรถ เฮ้ย
เลย เอาเฮ้ยกระสุนหมดชิบหายละ
เห็นแล้ว
กระสุนเออา เลย
เฮ้ย
เลย
ลงดิ เอากระสุนมา
สวยครับ
มันยิงใครอยู่อ่ะ ในโบสถ์อ่ะ
ยิง ยิงสะพานไม่ใช่เหรอ โอ้ยข้างหลัง โอ้
ฮอฮอ ไปต่อไปต่อ
ฮะ ร้อยสามสิบทับสี่ห้า
เฮ้ยมันทิ้งอ่ะ
โอเคพี่
ฮอทิ้งสะพาน
หนูว่าหนูเล่นโอ
มีสไนปะ
หนูเล่นโอเดมันอะมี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 เอาเอาสไนยิง หนูจับโอเดมันเล่นละ
เฮ้ยข้างหลัง
อืมข้างหลังมันเคาะปัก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 อะ กระตุกชิบหายลิงสไนพี่
กระเช้า
ไอ้กระเจ้ามันน็อกอยู่อ่ะพี่
มาเก็บแท็กไปอะ
โอเค
สโนว์อะ
กูซ้ำต้นน็อกก่อนมาช่วยยิงลงน้ำ เอาไม่ลงวะ
สะพานสะพาน ต่อแตกก็
อุ้ยไม่ร่วง ไม่โดน
มาขึ้นรถ
โฟกัสต้นนู้นอยู่ โดย มันจะชน เฮ้ย
ขึ้นรถมาอัด
โดนไปสองนัด เจ้าก็บอก
เนี่ยสโนตัวสโนตัวสโนไปดักหน้าไปดักหน้า เฮ้ยเอาตัวนี้เฮ้ยเฮ้ยไม่ไม่ไม่ไปฝั่งนู้นไปฝั่งนู้น
ได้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  โอเคโอเคโอเคไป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 
<laughs> เอาโรยก่อนดีกว่า
<laughs>
ตอนนี้คนเพียบ
เพียบเยอะโคตรเก็บ อาร์ พี ดี ไปเล่น ไม่มีกระสุนเลย อย่าอันเดียวเล่นสไนด์ ว้า
ขึ้นบน ตุ้มตุ้ม ด้วย
พูดเป็นลางแต่เป็นจริง แต่เป็น ดี แอล ไงไม่ต้องกลัวพี่ ดี แอล ไม่ใส่แฟลชนะ
หาตำแหน่ง
ครับพี่ เด็กลูกเยอะ ไอ้
อะ
มันจะปีนลงอะดิ <laughs>
<laughs>
โดดจะปีน
ทำไมมันเงียบอ่ะหายไปไหนกันหมดแล้วทีนี้
ว่าอยู่ในวงตามบนเขาอะ โอเค
มาแล้ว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  ไม่ได้ไม่ได้มาแล้วจะเลี้ยวกลับไม่ได้
มันนอกว่ะ
มาอีกครั้ง
เข้าคุกไหมห้าสิบวิน่าจะเข้าคุก
อุ้ยอุ้ยบางบาง
โทษพี่
มันจะไปเอาโหลดนั่นน่ะ จะเอา airdrop นั่นน่ะวิ่งเข้า airdrop
ครับ เก็บละ อืม
โหลดใหม่ลง airdrop ต่อแตก
เกือบน็อก น็อกแล้วตัวเนี้ย กำลังไป
หมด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 
หมดสวย
เหลือบนเขานู่นน่ะสองตัว
ครับพี่
เฮ้ย รถมา
ลง
จอด
จะปะเนี่ย มันคงจะหาที่ซ่อนแหละ
<laughs> จะเจอแจ็คพอต
หกสามไปดีกว่าเดินนะ เลขมันไม่ค่อยมงคลเท่าไหร่
อุ้ย
เฮ้ย
อุ้ย โดนนะโดนนะ โนหนีไปหนึ่งสติแตก
เอาซ้ายก่อน
เหลือตรงสโมกนะตรงสโมกระวัง
ใช่ใช่ซ้าย อืม พี่ยิงมัน กูจู้อยู่จู้อยู่สวยสวยสวย จิกอีกเฮียแม่งจกจับจกจับ
เออตายตายสวยสวยสวย
โอ้ยสไลด์
เฮ้ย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 
อะไรยิงวะได้ไม่ใช่สไลด์ปืนอะไรไม่รู้ เฮ้ยหลัง
เนาะ นู่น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 
นู่น
หลังบ้านหลังบ้าน
เฮ้ย สวยพี่
โอ้ย แอบอยู่หลังหินนี่ตั้งนาน
<laughs>
เดี๋ยวตัวล่าง
ครับ อ้าว
สวยสวย
อ้าวอ้าวทีนี้ก็โดนเฉย
อืม <chuckles>